ว้าว นี่มันกองหน้า epic ตัวใหม่ล่าสุดว่ะคุณผู้ชมคริสเตียน วิเอรี่ฮะโอ้โห ไม่ต้องจำเป็นต้องพูดเยอะว่ามันเก่งหรือเปล่า ดูสถิติครับคุณผู้ชมหนึ่งนัดซัดไป3ลูกอ่ะแค่นั้นแหละ สุดไหมล่ะครับ อยากรู้ไหมว่า GNiUS up ยังไงอ่ะ ประเดิมนัดแรกสนามแรกเขาก็ซัดไป3กดแฮตทริกไปแล้วอะครับ โอ้โห บอกตรงว่าเล่นเข้ามือผมจัดเอาไปเล่นหน้าคู่เท่านั้นนะคุณผู้ชมตัวนี้แนะนำหน้าคู่หรือว่าหน้าต่ำก็ได้นะครับผมส่วนสุดสไตล์การอัพ GNiUS ผมคิดมาอย่างดี ดีที่สุดสำหรับเขาละไม่ใช่ว่าดีที่สุดหรอกผมเล่นแล้วเข้ามือที่สุดนะครับผมสำหรับ วิเอรี่ร่างนี้นะฮะ 9 0 7 11 8 5 นะครับผม 9 0 7 11 8 5 นะคุณผู้ชมจะ 104 นะฮะแต่ถ้าใส่ที่ boost จะเป็น 105 อย่างแน่นอนและที่ boost เนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก striker นะครับผมส่วนผมไม่อยากใส่ไว้ผมอยากเก็บไว้แบบขอเก็บไว้บ้างเถอะมันแบบหายากชิบหายเลย <laughs> เนี่ยต่อให้104ไม่ได้ใส่ striker เนี่ยไม่จำเป็นต้อง105มันก็เก่งแล้วนะคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามันเก่งยังไงอ่ะรอดูได้เลยนะครับผมการันตี1นัดเนี่ยซัดไป3ลูกอ่ะแค่นั้นแหละตัน105นะครับผมแต่ที่เห็น104เพราะว่าไม่ได้ใส่ striker ไง ถ้า striker เนี่ย105อย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมดูเกมรุกกับคู่บอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำดิดีนะครับเนี่ยเกมรุก92เนี่ยหาช่องเนี่ยไว้ใจวิเอลี่ได้เลย92สีเขียวเข้มมาส่วนการควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยมันก็ถือว่าดีนะครับไม่ได้แย่จนเกินไปไม่ได้แย่ด้วยซ้ำอ่ะ86 90 85นี่ก็ถือว่าโอเค พอใช้ได้แต่การควบคุมบอลดูดิฮะ90สีเขียวเข้มว่ะคุณผู้ชมไปกับบอลได้ดีอย่างแน่นอนนะครับและก็มี finishing หรือว่าการจบสกอร์นี่มันคือคุณสมบัติหลักของกองหน้าอยู่ละคุณผู้ชม92สีเขียวเข้มนะครับเนี่ยลูก heading 83เนี่ยคนดูอาจจะบอกว่าน้อยใช่ไหมแต่จริงไม่น้อยนะครับอย่าลืมว่าเขามีส่วนสูงที่186เกือบ190 บาทส่วนสูงดีมาก5ลูกหัวแค่นี้ก็ถือว่าใช้หัวได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับผมถ้ามันเป็น90สีเขียวเข้มเนี่ยผมว่ามันน่าจะโกงเกินไปนะครับเนี่ยลูก curve ก็พอจะได้นะครับ82นะคุณผู้ชมแต่ดูนี่ครับสีเขียวเข้มแม่งบานจัดเยอะจัดอ่ะเกี่ยวกับการ speed และ speed ต้นหาช่องดีมีความไวอีก หวานเจี๊ยบครับผมบอกตรงว่ากองหลังเนี่ยจะมีใครตามทันไหมครับเนี่ยกองหน้าตัวใหม่อ่ะ epic ร่างใหม่ของ วิเอรี่ว่ะ speed 94 แต่ speed ต้น 91 สีเขียวเข้มทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยก็เลยครับเล่นนักเตะให้ฉลาดนะคุณผู้ชมรู้ข้อดีรู้ข้อเสียนะครับเนี่ยโอ้โห kicking power ก็แรงด้วยหลอดม่วงได้สบายจบสกอร์ก็สบายลูกปั่นก็สบายหลอดม่วงดูดิครับ93อ่ะเล่นง่ายอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมลูกจัมป์เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับอย่าลืมว่าเขาสูงนะลูกจัมป์แค่นี้ก็ดีมากๆแล้วนะครับเนี่ย84สีเขียวและมีความแข็งแกร่งเฮ้ย มึงแทบจะไม่มีข้อเสียเลยนี่หว่านอกนั้นดูดิแทบสังเกตดีๆนะ ดูค่าพลังเขาแทบจะไม่มีข้อเสียเป็นสีส้มเลยนะคุณผู้ชมค่าพลังเนี่ย balance หมดเลยนะครับเนี่ยข้อเสียหลักก็คือการส่งนี่แหละกองหน้ามันไม่จำเป็นอยู่แล้วคุณสมบัติหลักมันไม่ใช่การส่งมันอาจจะไม่ดีนะคุณผู้ชมดูดิสีแดงเลยนะครับเนี่ยข้อเสียแทบจะไม่มีนอกนั้นแม่ง balance อ่ะข้อดีของเขาก็เยอะจัดนะฮะของแข็งแกร่งก็มีลูกล่ามใหญ่อีกโอ้โห balance ก็มี stamina ก็ ผมคิดว่า stamina น่าจะไม่ค่อยอึดว่ะ เพราะว่า balance กับ stamina แหละน่าจะเป็นข้อเสียของเขานะครับเพราะว่าเขามีรูปร่างที่ใหญ่ไงคุณผู้ชมมันอาจจะเล่นแบบอึดอัดเล็กน้อยนะครับมันไม่เหมือนกองหน้าตัวเล็กไง ก็นั่นแหละครับเล่นนักเตะให้ฉลาดดึงศักยภาพของเขาออกมาให้ได้เยอะที่สุดถ้าไม่รู้อ่ะก็รอดูคลิปนี้นะครับว่าจะมีแนวทางการเล่นยังไงนะคุณผู้ชมแต่ที่แน่มี kicking power มี speed ต้นและมีความไวจบสกอร์คมอ่ะแค่นั้นแหละและ skill ของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเกี่ยวกับ skill ของบอลเลยนะครับเนี่ยมีแต่ skill การยิงอ่ะ heading long range curler striking shot dribbling shot long range shooting skill การยิงแม่งเยอะจัด first touch shot โอ้โห แม่ง skill ใหม่ก็มีนะครับเนี่ยเกี่ยวกับการยิง outside ก็มีวะก็นั่นแหละครับ skill การยิงเขาเยอะมากมันก็สื่อให้รู้ว่าเขาคมขนาดไหนนะคุณผู้ชมแต่ผมแนะนำให้เสริมเกี่ยวกับ double touch อันนี้ skill ลูกรัก genius ไม่มีไม่ได้นะครับแต่ผมไม่มีใส่ไง ถ้ามีผมคงจะใส่ให้เขาแล้วคุณผู้ชม double touch นะครับผม sole control นะ fighting spirit นะครับผม3 skill นี้แนะนำให้ใส่จำเป็นมากๆเลยนะครับเนี่ยสำหรับตัวกองหน้าร่างใหม่ล่าสุดผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะ กำลังเคยสัมผัสว่าเล่นยังไงดีวะเขากำลังมาร่างแรกไงเฮ้ยมันควรเล่นยังไงวะร่างนี้เล่นยังไงให้เก่งนี่คลิปนี้แหละครับมีคำตอบคุณจะไม่เสียเวลาดูอย่างแน่นอนยังไงก็รอดูได้เลยนะครับว่าถ้ามาอยู่ในมือ genius เขาจะสุดขนาดไหนผมจะดึงศักยภาพของเขาออกมาให้ดีได้หรือเปล่าในคลิปนี้นะแล้วเราไปดูกันใน เกม
Los seguidores de los dos equipos, como para los amantes del fútbol.
มาแล้วครับ ผมขอ ตึงๆเลยนะ พ ว
No se muevan de ahí, amigos, que tenemos 90 minutos de pura emoción.
กพอดีเรา ไม่กลัวเรามีกองหน้าตัวใหม่อะแค่นั้น แหละผมเชื่อว่าหลายคน ก็ยังไม่เคยใช้นะฮะ
El Emirates Stadium es formidable. 5, 4, 3, 2, 1, Mbappé.
โอ้โห ปั่นบอลไปพวกเดี๋ยวจะปั่นให้ดูเดี๋ยว วิเอรี่เราจะปั่นให้ดูกองหน้าตัวใหม่อะแค่นั้นแหละ แม่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเนี่ยก็ว่าทำไมกูไม่รู้จักชื่อ <laughs> ไปศึกษามาตั้งนาน
Zico.
โอ้โหซิโก้โดนเบียดแม่งตัวเล็กไปครับ
Envío profundo a la carrera.
อุ้ยแทงมาแบบนี้ก็เสร็จหวานเจี๊ยบสิครับออกข้างไปเลยครับผม โอ้โหแต่แม่งชไมเคิลแม่งแทงไม่ดีว่ะ
Dispara.
อุ้ยแต่ยังปัดได้โอ้โหชไมเคิลนายเปิดบอล
Reacción extraordinaria del 1.
อะไรของนายวะ
Brillante.
Atenta a la defensa.
ของสู้
Allí va el campo.
โอ้ my god
La pelota acaba de pegar en el palo.
ชนเสาอ่ะมันทักทาย genius ด้วยเสาว่ะนาย ไม่ยิงให้มันเข้าไปเลย
Lam la saca lejos del área.
วะพวก ส่ง ให้วีเอรี่ครับผมสัมผัสบอล
Muy bien, Diego Latorre.
แรก
Para usted, ¿quién va a ser la gran
โอ้โหเล่นแรงจัง
Falta, tiro libre.
วะ
Nada que discutir.
เฮ้ย นี่ไงเอาเหลืองไปแดก
Y ahí está la primera tarjeta amarilla del partido.
โอ้โหอยากเป็นสายเหลืองก็ไม่บอก แล้วกูจะเนอร์ทำไม แล้วกูจะเนอร์ทำไมวะเนี่ย คุณผู้ชมดูดอกนี้ นี่เป็นไงโอ้โหอ่อนให้ฝ่ายตรง
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
ข้ามเดี๋ยวมันไม่ตึงพอครับ ผมก็เลยส่งให้แม่งเลยแค่นั้นแหละ
¡Qué bien lo vio! ¡Atención!
ก็อยากโดนเปิดก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมมึงจะวนอะไรนักหนาวะมา มันได้เวลาแล้วล่ะ
Trató de hacerla individual, pero lo cortaron justito.
จีเนียสแม่ง จับหน้าคู่บ่อยจัดพักนี้ แต่ละตัวมาเนี่ยต้องดูนักเตะด้วยนะครับว่านักเตะคนไหนถนัดหน้าคู่หรือว่าหน้าเดี่ยวนะคุณผู้ชม
Ya pasaron 15 minutos.
ลูเมนิเก fake shot ปาดโอ้โห
Rummenigge.
จะปาดให้วิเอลี่ไม่ได้
Rummenigge nunca pudo ponerse de frente al arco.
ซะด้วย
Es mérito del marcador.
หวาดเจี๊ยบ เสร็จแล้วสวย ฝ่ายตรงข้ามคุมแดนกลางได้ดีมากเลยว่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผมจะ ตั้งใจเล่นแล้วนะครับผมรู้สึกว่าจะติดเล่นเยอะไม่ได้
Intercepta y se queda con la pelota.
ละ
Intuyó el envío y se la jugó.
ทำชิงโอ้โหลูเมนิเก้ยืนอย่างห่างอุ้ยดับสวยจัดแล้ว
Rummenigge.
ปาดเลยวิเอลี่ดูไว้โอ้
La juega por el medio. La guarda. No pudo salir a tiempo.
เสียดายจะได้ปั่นอยู่ล่ะโอ้ล้ำหน้าไปครับผม
Posición adelantada.
โอ้เขาวิ่งหาช่องได้ดีมากเลยนะคุณผู้ชมแต่ผมส่งช้าเกินไปมันเลยล้ำหน้านะฮะนี่แหละถ้าเล่นวิเอลี่ก็ต้องสายตาไวๆหน่อยนะครับผมเราจะช้าไม่ได้นะ
Jordi Alba.
เพราะว่ากองหน้าตัวนี้แม่งหาช่องแม่งดีจัด อ่ะ
Todo muy parejo entre ambos equipos.
แต่ลุงๆแม่งตะกี้ดับสวยจัดขอดับอีกทีดิ
Rummenigge.
วิเอลี่จับแล้วหลอดบวกครั้งแรกโอ้โหเกือบเป็นประตูเหมือนกันนะครับเนี่
Tremendo el uno. Se luce con esta tajada.
ย ลูกแบบฮุกจัดอ่ะ
Vieri remató de manera estupenda.
โอ้โหดูครับ จับแล้วซัดโอ้
Por desgracia para él,
โห
la respuesta del arquero fue mejor.
dipping shot ว่ะคุณผู้ชมดอกนี้ แต่เสียดายแม่งยังไม่เสียบเสาว่ะ แต่ต้องดูนะครับนิ้วทองช็อตนี้ดูไว้ไอ้น้อง ดูไว้ว่าเขาเปิดกันยังไงโอ้โหไม่ได้
Corta justo y despeja.
นิดเดียว แล้วฝ่ายตรงข้ามมันจะสวนลูกเตะมุมโอ้โหฟันได้กูหอบแดกไอ้สัตว์ <laughs> ฟันได้กูหอบแดกง่ายอย่าง
Abre muy bien la defensa con este pase.
ว่ามึงนาทีที่ 28มึงไม่ฟิตชัวร์
¡Ah, pero qué magnífico corte! ¡Qué bien cortó esa jugada!
โอ้ฟันได้ผมไม่ฟิต
Se les venía la noche.
ชัวร์คุณผู้ชมหอบแดกแล้วอะ อะไรของมึงวะเนี่ย
Griezmann buscó profundo al delantero, pero le cortaron el pase.
ปัด
El pase era malo y no llega a destino.
วิดี fake shot ทางนี้
Y se la termina regalando al contrario.
เอ้าไอสัตว์ไม่หลงเฉย
Un error de cálculo.
ฝ่ายตรงข้ามมันก็ไม่หลงเลยนะครับนี่
Mateus.
เอ้าทำอะไรพวกเข้ากลางไปครับผมปัดนิดนึงแล้วกันส่ง
Beckham.
ปาดทางนู้นโอ้โห
Rummenigge. Es un pase que rompe la defensa.
คุณผู้ชมซิโก้ขอปั่น
¡Tiro más!
โอ้โห
Muy buena reacción del arquero para salvar la pelota.
ประตูฝ่ายตรงข้ามแม่ง
El arquero, impresionante el uno.
ปัดดีชิบหายแล้วคุณผู้ชมซิโก้บิดเคอร์เลอร์ก็ยังไม่เข้า ค่ะ
Impresionante lo del arquero. Enormes reflejos para reaccionar
โอ้โหวีเอลี่กูซัดก็ยังปัดได้ซิ
ante ese remate que iba
โก้ กูซัดก็ยังปัดได้อีก
muy bien colocado.
ประตูนายก็เหนียวเหมือนกันนะ
Allí se van preparando para su segundo córner.
ครับเนี่ย
La juega corta para asegurarla.
ต้องรอดูนะคุณผู้ชมว่าเกมนี้ใครจะชนะนะครับ ขอไม่หยอดก็ไม่ได้อีก ฝั่งตรงข้ามมันไม่รีบอ่ะคุณผู้ชมดูดิมันนิ่งจัดอ่ะ
Quiso irse solo, pero lo cortaron bien.
เอ้า กูกำลังชมแม่ง
Fue un buen intento.
ไปเลี้ยงออกทำไมวะพวก โอ้กำลังชมตะกี้นี่เลยนะครับนี่อ่ะเข้ากลาง
Vieira.
ส่งให้วิเอลี่
Vuelve a jugarla hacia adentro.
จับ ใช้ความใหญ่เอ้างงเจอพลิกดอกนี้แล้วซัดโอ้ เฮ้ยมึงจะปัดทำไมวะ
Qué instinto, qué ubicación,
ประตูฝั่งตรง ข้ามปัดดีชิบหายแล้ววิเอลี่มึงเสือกไม่ซัดซ้ายนะเท้าถนัดมันเท้าซ้ายแต่มันเลือกที่จะซัดขวาเยี่ยม
qué calidad para atajar.
โอ้โหแต่มุม ตะกี้ผมปั้น
Es su tercer córner, si no me equivoco.
เท้าซ้ายให้หน่อๆแต่มันเลือกที่จะซัดขวาอะไรของมันวะ โอ้โห โขกไม่ได้ประตู
Muy sólido el arquero, rechaza con los puños.
ฝ่ายตรงข้ามดีมากครับแม่งวิ่งมาโขกได้เฉย โอ้โหถ้าประตูไม่ปัดนะปัดนี้มันโดนกู 3-0แล้วเนี่ย
Fernando Torres. Griezmann.
เฮ้ยโอ้โหฟันได้โอ้โหฟันได้ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับผมที่ กองหลังไม่ฟิตนะ
Es offside, me parece.
ครับดูดิ
Sí, señor.
<laughs> มัน วิ่งไม่ทันอ่ะสุดท้ายฝ่ายตรงข้ามก็ล้ำหน้า
Fuera de juego.
เฮ้ยทำไมเกมนี้มันตึงจังวะคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาเปลี่ยนก่อนรู้สึกว่าฟันได้แม่งน่าจะหัวตกนี่ไงกูว่าละไอสัตว์เอ้ย หัวตกขอเอาคานาวาโร ผม รู้สึก ว่าเกมนี้ตึง
Sale el balón
มากเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชม
y se viene el cambio nomás.
นี่ไปส่งให้เขาอีกแล้วโอ้โหมึงจะอ่อนให้ ทำไมเยอะวะ
El árbitro mirando su cronómetro.
2 ดอกแล้วนะส่งให้เขาแบบนี้เนี่ย
Recibe en zona peligrosa. 5, 4, 3, 2, 1.
เกมนี้แม่งประตูฝ่ายตรงข้ามแม่งเซฟจัดไม่ใช่ว่าวีเอรี่ผมไม่มีโอกาส
Griezmann.
ยิงนะคุณผู้ชมมีโอกาสยิงตั้ง2 ครั้งแต่แม่งมาเสือก
Saca la pelota bien lejos del área. Se ha terminado la primera parte.
ใช้ เท้าที่ไม่ถนัดซัดเฉยเลย
Final de los primeros
อะไรของมันว่ายัง 0-0 นะครับผม
45 minutos. Los primeros 45 minutos terminan sin goles, pero el partido estuvo lejos de aburrir.
โหยิงยากจังว่า เกมนี้ต้องรอดูครึ่งหลัง นะครับว่าวีเอรี่จะ พังงานให้คุณผู้ชมได้เห็นได้หรือเปล่าใน
Hubo situaciones y mucho primera mitad.
เกมนี้นะ เอาหน่อยเว้ยวีเอรี่
Fueron 45 minutos muy entretenidos. El segundo tiempo es prometedor.
ปาด จังหวะนี้พาเมอร์ปาดต่อให้วี เอ รี
Hay algunos en las tribunas que se están durmiendo. Esto está aburrido, esto está 0-0.
่ อ้าว
¡Uy, cómo se complicó!
ตบให้วีเอรี่ วีเอรี่กู fake shot เอ้าสไลด์อะไรของมึงวะ
¡Qué buena pelota le pusieron! Ahí va, oportunidad de gol.
สไลด์ทำไม โอ้โห fake shot หลอกแบบเหนือชั้นนะครับฝ่ายตรงข้ามจะสไลด์อะไรครับเนี่ย เอาแล้วนับหนึ่งแล้วนะครับผมเชือดแบบนิ่มๆนะฮะยิงหลอดม่วง
Si alguno
ไม่เข้าก็ขอปั่นแบบนิ่มๆแล้ว
todavía dudaba de su talento, <laughs> acá tiene la respuesta.
กันเหนือชั้นจัดอ่ะแม่งมี fake shot
Es increíble lo que genera, lo que contagia, lo vital que es para este equipo.
หลอกแบบเหมือน สไลด์ด้วย ดูการ บังบอลตัวใหญ่อ๋อนี่ไงเป็นไงทำฟาวไปดิพวกแล้ววิ่งหาช่อง
Por eso la gente lo adora.
ต่อ
Enorme gol con un pase de tango incluido.
โอ้โหโอ้โหแล้วซัดโอ้โห
¡El arco!
ซัดไป ไหน
La pelota se va muy desviada.
ไอสัตว์ไม่มีความใกล้
Qué vulnerable es la defensa de este equipo.
เคียงเลย มันใช้ขวานะคุณผู้ชมไม่ถนัด
Parece que no tiene capacidad de reacción frente a esta demostración de buen fútbol.
นะครับเท้า นี้ถ้าใช้ซ้ายนี่จะดีกว่านี้มากแม่งชอบยิงเท้าที่ไม่ถนัดเฉยเลยวิลลี่กู โอ้โห แม่งไม่มีความใกล้เคียงเลยตะกี้ครับ
Rummenigge recibe con peligro.
ลงจะพลิกทาง นู้นไม่ได้
Busca habilitar a ver si lo aprovechan. El que recibe es Mbappé.
แล้วทำอะไรประธานเป้ทำอะไรสายเหลืองพวกโดนเหลืองเฉย
Mbappé.
อุ้ยยังได้อยู่
Parece que salieron del vestuario decididos a ganarlo.
ส่งให้วีอารีทำชิงกับรูมินิ เก้
Todavía queda mucho, pero es importante marcar en el arranque.
ดับ เอ้า ไม่ดับวะ โอ้โหลุงแม่งไม่ดับให้ผมเฉยเลยอ่ะคุณผู้ชม
Mira el reloj y marca. ¿Qué marca? Que el partido está en una hora exacta.
อุ้ยปาด
Y el desmarque, atención.
วีอารี วิ่งออกตัวไวอยู่แล้วจังหวะนี้
La juega profunda. Cuidado que puede terminar en gol.
พี่เข้าแล้ว ซัด
El disparo.
นำสองสิครับรออะไรหลอดม่วงแบบคมกริบอ่ะ โอ้โหครึ่งแรกแม่งยิงไม่เข้าครึ่งสองนี่เป็นไงวิลลี่จัดให้อ่ะ
¡Gol, gol, gol! ¡Que explote la garganta!
โอ้โหกดยอมแพ้เลยไหมพวกวิลลี่ผมก็หอบแดกเลยว่ะคุณผู้ชมแต่เกมนี้ไม่เป็นไรครับเรา
¡Que explote el corazón! ¡El autor de un golazo!
จะให้เขายืนเต็มเกมนะครับผม
Y de esta manera marca la diferencia ya de 2 goles.
เมสซี่มา เป็นกองหลังอีกตัวดีกว่าคุณผู้ชม
Recuperaron la pelota y salieron con velocidad y decisión.
ประมาณ นี้ก็แล้วกันนะฮะ เอาว่ะครึ่งแรกแม่งไม่ค่อยพังงาดครึ่งสองมาพังงาดจัดนะแค่นั้นแหละไม่ใช่ว่าครึ่งแรกไม่พังงาด หรอกมันยิงแล้วประตูมันปัดเว้ยคุณผู้
¿Se viene el cambio nomás? Sí,
ชม
hay una modificación en el equipo.
มันมี โอกาสได้ยิงเหมือนครึ่งสองแหละแต่ประตูไม่ชอบปัด
Estiraron la diferencia a 2 goles.
แต่สุดท้ายเป็นไง สุดท้ายก็ไม่ คมอ่ะเจอวิเอ
El equipo está muy sólido ahora, manejando a su antojo el ritmo del partido.
รี่เชือดนิ่มๆอ่ะไม่ได้ปัด แล้วทีนี้ แม่งหลอดม่วงหนึ่งแล้วปัดนิ่มๆอีกหนึ่งนะฮะ
Buen corte, excelente.
ไปดิครับได้สวนอีกแล้ว เนี่ยคุณผู้ชม
Se lanzan con todo en la contra.
ประธานเป้ปัด ดอกนี้ อุ้ยวัด speed ไม่ล้ำคุณผู้ชมอ้าว
Gran pase a través de la defensa. Quedó por delante del último hombre.
เสียดายล้ำหน้า
Es fuera de juego.
โอ้เช็คแล้วว่าอะไรเมนมึงไม่อ่อยให้บ้างวะ โอ้ถ้าไม่ล้ำนี่กดแฮตทริกแน่ ต้องรอดูนะคุณผู้ชมเขาจะแฮตทริกได้หรือเปล่านะครับ เอาหน่อยเว้ยถ้าประตูมันไม่ปัดอะไรอ่ะกู
Fernando Torres.
ว่ามันน่าจะแฮตทริกได้ตั้งนานละประตูฝั่ง
Mateus, buen envío para él.
ตรงข้ามมันเหนียวเฉยๆ
Así se van abriendo por afuera.
ครึ่งแรกอ่ะ ทำอะไรโอ้มึงไม่โหม่ง
Maldini despeja lejos de su arco.
ขึ้นหน้า <laughs> มึงโหม่งออกหลังทำไมเนี่ย โอ้กองหลังกู
Es su segundo tiro de esquina del partido.
หกสู้ เคลียร์สวย
Va rechazando con ese pelotazo.
แล้ว ขึ้นหน้าไปครับผมได้สวนนะเนี่ยคุณผู้ชม
Vieri.
ปัดให้เวียรี่
Muy atento para bloquear el pase.
ไม่ถึงครับผม มันเริ่มจะหอบแดกแล้วนะครับผม
La saca fuerte hacia arriba.
วีล่าชิวๆพวกโอ้
Lee bien
โหแม่งไปส่งติดให้เขาเฉย
y corta el pase.
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
ฝ่ายตรงข้ามก็ยังเปิด GNius ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
La defensa está haciendo un escollo imposible.
เป็นไงสุดท้ายแม่งกองกลางเราคุมเยอะจัดอ่ะ โอ้โห แม่งกองหน้าจ่ายบอลไม่ค่อยดีสักเท่า
Jordi Alba se anticipa e intercepta.
ไหร่นะคุณผู้ชมจะทำชิ่งกับเมสซี่ซะหน่อยฮะ
Esta es clara, puede pegarle.
แล้วจะสวนอะไรจ๊ะ
Lam intercepta justo a tiempo. Messi.
อุ้ยปัดดีรออะไรวิลลี่โอ้โหขนาดไม่มี แรงยังพอวิ่ง
Cuidado, esta puede ser muy buena.
fake shot
¡Qué calidad!
ดอกนี้ ซัด
Va, desde ahí.
กดแฮตทริกเฉย My God
¡Otro más impresionante!
ที่เป็นไงกูเก่งไหมกูเก่งไหมกอง
Reclama lo que es suyo, lo que le corresponde, lo que inevitablemente iba a tener, la pelota del partido.
หน้าตัวใหม่ โอ้ โห นี่เกม แรกของเขานะครับเนี่ยไม่ทันอะไรก็ซัดแฮตท
¡Qué pedazo de gol hizo!
ริกดิว fake shot สวยๆแล้วซัด ซ้ายเท้าที่ถนัดมันก็จะคมแบบนี้แหละ
Todo mérito suyo, maestro. Y ahora sí, amigos, completa el hat-trick.
โอ้ครึ่งแรกผลิตสกอร์ไม่ได้แม่งครึ่งหลังแม่ง เอา จัดเลยว่ะคุณผู้
No les quepa la menor duda, es la figura del partido, pura eficacia frente al arco rival.
ชมวีเอรี่เรา เป็นไงกองหน้าตัวใหม่เอ้าซิโก้กูโดนดักเฉย กองหน้า ตัวใหม่เราอะครับสุดจัด3ลูกนี้แม่งไม่มีใครยิงนอกจากเขาว่ะ
El partido está 3-0 ahora. ¡Zico!
ซิโก้พลิกโอ้ยคุณผู้ชมดูจังหวะนี้จะโชว์ บอลโค้ง ซิโก้บีสเคอร์เลอร์ตัวนี้มัน bug อยู่แล้วนะครับผม
Una verdadera definición estupenda de Zico.
เฮ้ยทำไมครึ่งหลัง ประตูฝ่ายตรงข้ามมันไม่เอาอะไรเลยวะ
En el boxeo, tiran la toalla.
ครึ่งแรกแม่งปัดจัด
En la guerra, levantan bandera blanca.
ครึ่งหลังแม่งปล่อย ไก่เฉย อ้าวแล้วตัดได้อีกแล้วครับ
Apiádense de la situación y terminen esto, por favor.
ผมจังหวะนี้ปาดไปแล้วปาดต่อให้เบียรี่ต่อให้ไม่มีแรงก็
¡Qué botinazo, qué zapatazo!
fake shot ยังเก่าได้อยู่
¡Imparable!
ขึ้นไปจังหวะนี้ประธานเบ้
Las pelotas ahora son tan ligeras
เอา
que es casi imposible saber
โอ้กดดับไม่ ติดคุณผู้ชม
hacia dónde van a salir despedidas.
เสียดายแม่งตะกี้ระดับได้หลอด ม่วงแน่
Y menos cuando el remate Perfecto como el que acabamos de ver.
โหครึ่งแรก 0-0 แม่งครึ่งหลังเอาไป4ลูกแบบจู
Ya se puede decir,
เป็นไงวิเอ รี่กูมันโหดอยู่ล่ะกองหน้าตัวใหม่ลง
creo que el partido está recontra liquidado.
Son muy superiores en este tramo del partido.
สนามนัด แรกก็กดแฮตทริกเลยนะครับเนี่ยล่อ
Si aprovechan este momento,
ไป 3ลูกอ่ะ
pueden seguir lastimando al rival.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาดโอ้ โห
Intenta un pase al vacío.
ปาดแบบไม่ได้ลุ้นว่ะพวก
Le faltó fuerza al pase y lo cortaron.
ฝั่งตรงข้ามก็เปิดไม่ได้เลยนะครับนี่ไม่มีโอกาสได้ยิงเลยมั้งครึ่งหลังเนี่ยพอดีว่าเชิงมันหนากันคนละชั้นว่ะ
Mateus.
พวก
El juez mira el reloj y marca el final de esta historia.
ก็ครึ่งแรกผมเก็บ รายละเอียดหมดแล้วว่าฝ่ายตรง
Se ha terminado el partido.
ข้ามจะมีวิธีการเล่นยังไงอะครับผมเก็บ
Dominaron el partido de principio a fin.
เกมรับเก็บเกมลุก เก็บมาใส่มาในบันทึกสมองแล้วก็
Jugaron de manera extraordinaria y golearon. Una victoria contundente.
ค่อยแก้เกมเอาครึ่งหลังเป็นไง
Vieri llevándose la pelota del partido después de sus 3 goles.
สุดท้ายเนี่ยก็เข้าสู่ genius อะความคิด ผมมันอัจฉริยะอยู่ แล้วอะ
¿Qué opinas del partido hoy, Diego?
โอ้โห
Creo que esto fue un recordatorio de lo efectivo que puede ser atacar por el centro si uno tiene los jugadores adecuados.
ครึ่งแรกนับ0ครึ่ง 2นับ 4 อะ 4-0 นะผมวิเอรี่กดแฮตทริกจะเป็นใครไป
Ante cada avance fuerte por el medio, los defensores no sabían qué hacer.
ไม่ได้ที่ ได้ MVP ใน เกมนี้นะคุณผู้ชมนั่นก็คือวิเอรี่กองหน้าตัวใหม่ล่าสุดใน Epic
Llegó el tiempo de despedirnos. Vivimos una gran jornada de fútbol.
นี่เป็นร่างแรกของเขานะครับเนี่
Mi querido Diego Latorre y quien les habla, Rodolfo de Paoli, les desea muy buenas noches
ยเกมแรกก็กดแฮตทริกเลยว่ะ 8.5 นะ ครับ เดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อว่าลงนัดแรกหรือเปล่ามีสถิติดูสถิติในบันทึก
y muchas gracias.
GNiUS Work ได้เลย <laughs> นี่นะครับผมหลายคนอาจจะไม่เชื่อไงคุณผู้ชมว่าเป็นนัดแรกของเขาจริงๆหรือเปล่าดูดิครับแหกขี้ตาดูมีหลักฐานลงนัดแรกจริงๆด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าสูตรสไตล์การเอาของ GNiUS เนี่ยมันของแท้ 9071185 นะครับผมลงนัดแรกก็ซัดแฮตทริกให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วแค่นั้นแหละโอ้ถ้าครึ่งแรกประตูไม่ปั่นนะอาจจะซัด5ลูกในเกมแรกของเขาเลยก็ว่าได้นะครับประเดิมสนามแม่งก็โคตรสุดเพราะว่าสูตรสไตล์การเอาของ GNiUS มันของจริงนะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมแต่สุดท้ายก็ อยู่ที่ฝีมืออยู่ที่คนเล่นแหละครับว่าจะเล่นตัวนักเตะออกมายังไงให้ฉลาดดึงศักยภาพเขาออกมารู้จุดดีรู้ข้อเสียนะคุณผู้ชมแล้วเราจะเล่นง่ายอย่างแน่นอนนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.